สวัสดีค่ะ วันนี้มาสอนวิธีเพิ่มแอดมินเพจนะคะ เข้าไปที่ตัวจัดการเพจนะคะ เข้าแอปมาแล้วเราก็เลือกเพจที่เราต้องการเพิ่มแอดมินนะคะ เราสามารถเลือกเพจได้นะคะ ถ้าเรามีสิบเพจ เราอยากเพิ่มแอดมินทุกเพจก็สามารถเพิ่มได้นะคะ อันนี้เป็นเพจของพี่นะคะ อันนี้เป็นเพจทั้งหมดนะ แล้วก็พี่เลือกเพจนี้นะคะ พอเลือกเพจนี้นะคะ แล้วก็เลือก เอ่อ เป็นรูปเหมือนรูปกระเป๋าด้านล่างสุดนะคะ เป็นรูปเครื่องมือ เลือกการตั้งค่านะคะ เลือกแก้ไขบทบาทในเพจนะคะ พอเข้าไปนะคะ ระบบจะโชว์นะคะว่าเราเป็นผู้ดูแลเพจอยู่ เราก็กดเพิ่มคนในเพิ่มในเพจนะคะ ใส่รหัสนะคะ ใส่รหัสผ่านของเรา หลังจากที่เราใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วกดดำเนินการต่อนะคะ แล้วก็เพิ่มชื่อเพื่อนที่เราต้องการเพิ่มเข้าไปนะคะ กรณีที่เรามีแอดมินนะคะ เราก็เพิ่มเข้าไปได้เลย อยากให้แฟนช่วยตอบหรือเพื่อนเพื่อนช่วยตอบนี้นะคะ ก็เพิ่มได้เลยนะคะ จะสะดวกมากเวลาที่เหมาะกับคนที่ เอ่อ ทำงานประจำช่วงกลางวันจ้างเพื่อนหรือจ้างแอดมินช่วยตอบให้นะคะ เราก็เลือกนะว่าจะให้เขาเป็นผู้ดูแลผู้แก้ไขผู้ลงโฆษณาอย่างนี้นะคะ ของพี่เลือกเป็นผู้แก้ไขนะคะ ถ้าเลือกผู้ดูแลจะเหมือนเขาจะสามารถทำ เอ่อ ดูแลเพจของเราเหมือนเป็นเจ้าของเพจเองได้เลยนะคะ เขาสามารถลบเราออกได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวจัดการเพจนะคะ เราสามารถที่จะตั้งค่าการโพสต์ไว้ล่วงหน้าได้นะคะ สมมุติว่าเราอยากให้โพสต์พรุ่งนี้เช้าอย่างนี้นะคะ เราก็แค่โพสต์ แล้วก็กดต้องการเผยแพร่โพสต์นี้เมื่อใดนะคะ จะมีเผยแพร่ทันที แล้วก็กำหนดเวลา เราก็เลือกกำหนดเวลานะ อย่างพี่ทำงานประจำนะคะ ก็จะให้โพสต์ช่วงเวลาที่เราทำงานแล้ว ประมาณเก้าโมงครึ่งนะคะ เราก็กดกำหนดเวลานะคะ พอเก้าโมงครึ่งโพสต์มันก็จะโพสต์อัตโนมัติให้เราเลยนะคะ